มองกันหมดเมือง คิ้วก็ดำใส่แดงคำคมอมเหลืองน้องอยากโกรธเคืองผู้คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม
สีม่วง 59
แม่จันแรมแก้มแด
ขอบคุณครับ
งบ้านอยู่แห่งหนใด
ครับ
แฟนเคยมีบ้างไหม
35 โอเค
รักจริงเชื่อไรควันใจบ้านนา สวยน่าสน จะจนแม้การศึกษา
อะไรครับ
ขอบนาที่จริงโสภางามตาบาดใจขอบคุณครับขอบคุณแม่
35 เลยครับ ขอบคุณนะครับ
แจ่มจริงๆยอดรัก พี่ไม่อยากขอใคร นางกาคงไม่ไหวมีใจเปลี่ยนผันวันละหลายครั้ง ว่าไม่กลัวแต่กลัวแล้วหัวใจจะพังบางกอกหลอกจัง
รางวัลใหญ่ครับ
ที่ยังรักจริงหญิงชาวบ้านนา โอ้แม่กาตาพริกไม่ช่วยกูเลยเหรออยากจะจิกแม่ควันตา
จับมา
ตัวจะดำก็หาใจดำตามช้ามาอย่าเสียใจ จับจองเป็นคู่ของสักคนได้ไหม
สีเหลือง 55รับพัดลมไปเลยครับ
ช่วยตอบไว้ไว้
เชื่อ
จะได้ขอเงินทองไปแต่งาน
55 ใบสีเหลืองครับเอาพัดลมไปเลยครับตัวหนึ่ง
55ครับสีเหลืองพัดลมครับรางวัลใหญ่ครับ
มีป้ายไฟด้วย
พี่ เชื่อ
เบอร์55
55ครับสีเหลืองครับ
เอาไปเลยพัดลม
1รางวัลจับใหม่ครับ สีเหลืองเบอร์44ครับเบอร์44สีเหลือง
โอ้
โอ้โห
ได้แล้ว
มันขาดแค่คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟ เปิดปิดจุกนี่จุกเรายังถือมือไม่ชอบสะกิดจุกน้อยจุก อะ
เอาไป3 วัน
ขาดแค่คุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟ ใจไม่ต้องระแวงถ้าพี่เก่าไกลล่วงเกินเชิญที่น้องหยุดแข่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคุยกันเพีย
ไฟประกอบนะไม่มีไฟฟ้าอย่าไปไฟมันเลย เรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงตามเชยแต่โอ้อกเอ้ยน้ำมันดันมาแพง
มันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
เป็นอะไรกัน
ถึงตอนดับไฟพันใจไม่ต้องระแวงถ้าพี่เก่าไกลร่วงเกินเชิญที่น้องหยุดแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคุยกัน มันก็จะสับสนเล็กน้อยเพราะไม่ค่อยได้ร้องนะครับ อ่ะช่วงสุดท้ายแล้ว กระโดดหน่อย ขอบคุณกำลังใจทุกดวงขอบคุณที่มากางร่มรอนะครับ ผมไม่รู้จะมีอะไรที่จะพูดแล้ว รักทุกคนเลยขอบคุณที่สุดในโลกนะครับขอบคุณมากๆจ้าพี่ เล่นมาพวกเราชาวนาชาวไร่ห่างไกลบางกอกกันนะไม่มีไฟฟ้าอย่าไปฝันถึงมันเลยเรามาจุดตะเกียงไม่ต้องเสี่ยงข่าวเชยแต่โอ้อกเอ้ยน้ำมันดันมาแพง
น้ำมันขาดแกงคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ ตอนดับไฟควันใจไม่ต้องระแวงถ้าพี่เก่าไกลล่วงเกินเชิญให้น้องหยุดแช่งความรักรุนแรงน้ำมันแพงดับไฟคุยกัน
ใครกลับแล้วก็ขอเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยทุกคนนะครับที่นั่งอยู่ก็สนุกกันต่อไป ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆขอบคุณสถานที่ด้วยครับสำหรับเวทีของตั้มเสกสิน
ฝากไว้ด้วยครับพรุ่งนี้ฟุตบอล
ฟุตบอลนะครับทีมงานสอนเพชรแล้วก็ศิลปินมากมายที่สนามไฟแดงนะครับตรง โรงพยาบาลธนบุรี2นะครับมีการแข่งขันฟุตบอลกันเริ่ม 4 โมงเย็น
อยากเห็นฝีเท้าเบลบ้าเรียนเชิญครับ จะยิงสัก10 ลูก
ยาวไป
ต่อย ต่อย
จับปูหน่อย ตุ้งแวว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  ฉันเธอคนงามขอปล่อยตามวาสนา
โอ้โหพี่ต่อยพี่ต่อย
ที่ไม่มีปริญญาขอให้แรงควันตามองหน้าก็เมิน ลืมได้ลืมไปเชื่อลืมไปลืมได้ก็เชิญ ที่จน คนไร้เงิน เดินยังต้องงอนบอกว่าโจ
โอ้โห นั่นเล็กนั่นเล็ก
ขอให้คนเต้นแข็งแรงรวยๆ ว่าไปเข้าไป
กอดกับคนจนหน้ามนก็บ่นว่าเหม็น กอดคนมีขี้เว้นเนื้อเย็นใจเต้นนมโต
เฮ้ยตาโต ขอบคุณแม่ลือครับ
ชื่นอกชื่นใจ
เชื่อ
ชื่นใจละผัวใหม่เป็นโก ตกเย็นนั่งเบนโชว์โอ้อย่างนี้จึงลืมพี่ชาวนา
ขอบคุณพ่อแม่ระวังครับระวังด้วย ครับ
ให้น้อง
น้องคงมีไข่เต็มท้อง ว่ายไปตามลำคลองน้องรอลอยล่องมาดา
มึงเคยได้เพลงอะไรบ้าง
อย่างที่
ได้
เต็มตัวแล้วผัวก็ไม่มาหน้าอายและขายหน้าแม่โปจ้าเป็นดารากลางแปลง สวัสดีไม่ลืมด้วยนะครับสวัสดีชาวเพชรบุรีด้วยนะครับ
ตุ้งแวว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  สิ้นสุดกันที น้องมีผัวใหม่ไปนะ
คนไหนคนไหน
แม่ดอกคอคอหวาน พี่ทางเกื้อหนุนบุญแรง แม่นายใจหลง จากดงหวังจะส่องแสง ถูกกินจนสิ้นแรงแสงเลยนอนนอนตั้งตอเมโตโตเฮ้ย
ตุ้งแวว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 
โอ้โห
ตุ้งแวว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 
พี่ตี้ ขอบคุณครับ
ฝากส่งข่าวถึงนักร้อง
โชว์ไป
ส่งข่าวถึงนักร้องหน้าเวที พรุ่งนี้ย้าย
เฮ้ยเอาอย่างไว้เฮ้ยไอคิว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 มึงนี่เตะบอลไม่ไหวนะมึงไอคิวนะ แช่เธอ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 เฮ้ยเฮ้ยเชื่อ เอาไปก่อนนะ
ครับผม
ขออีกนิดขออีกนิด
แดนเซอร์แดนเซอร์ส่วนใครที่ผัวหนีก็ขอให้ผัวกลับมาเร็วๆ วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะ
ขอบคุณน้องตัว
จะไปไหว้พระจะเฮ้ยเอาเลยผัว
บนดอย เพื่อนๆต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก2-3
แล้วยายผัวกลับ
วัน
พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน
อีกอะ ไม่อยู่จริงๆนะ
พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน
จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีเรื่องเก็บกับโตโตอยู่ในห้องนอน
เพลงนี้เขาได้
เขาอยู่กันในร่มกันนะ
ไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้ ก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปในทันใดก็รู้ว่าเสียงอะไรแต่ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก
อยากกินก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจะจิ้งก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตเต้นขอให้ถูกหวยงวดนี้สาธุ เฮ้ย
ขอบคุณสปอนเซอร์น้ำ
ครับผม
นักฟุตบอลพวกนี้ด้วยนะครับขอบคุณนาเล็กมากนะครับเรายังต้อนรับสปอนเซอร์อีกมากนะครับติดต่อได้ครับ
หันมายิ้มแล้วบอกว่า ในห้องนอน ไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไรอ่ะ เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปทันใดไม่รู้ว่าเสียงอะไรตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก
จะกิมก็คือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโตเร็วแล้วจะกิมคือจิ้งจกตัวโตโตคือตุ๊กแกโตมาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกคือตุ๊กโต ท่านผู้ชมไม่หนีเราก็ไม่กลัวฝนครับท่านผู้ชมอยู่เราก็ยังอยู่
ครับผม ใช่ไม่เป็นไรครับหยุดหลายคืน
ถ้าตำรวจยังไม่มาเรายังไม่เลิกนะครับ
มาแล้วครับยืนรอแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เลิกเอง กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไงก็เลยไปจนถึงเช้าเลย
โอ้โห โหหมกห่วงดีกว่าเนี่ย
เกิดมาก็ยังไม่เคยจิ้งจกตุ๊กแกจังเลยน่ากลัวแต่ก็ขำเมื่อเคยน้อยโยกไปไหว้พระได้รู้คำเมืองด้วยนะรู้มาตั้งสองคำ
อะไรอ่ะ
นึกได้ไปแล้วมันก็คำไอ้ที่ว่าสองคำก็คือหำโตโต
ว่า โอ้โหจิ้มก็คือจิ้งจกตัวตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
หัวกูหัว
จะกิน
บีม
กู
ก็คือจิ้งจกตัวตุ๊กโตก็คือตุ๊กแก
ขยับมาต่อ กลางให้พี่หน่อยขยับ
หัวกู
โต
มากลาง
เองหัวกูเอง
มาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจะกินก็คือจิ้งจกตัวตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจะกินก็คือจิ้งจกตัวตุ๊กโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ถึงรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
ไป ไอ้คิวผัวกู
กลางแต่หัวพี่ก็พอว่า
หวงแล้ว
ผัวกูผัวกู
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับรางวัลได้ไปทั่วถึงนะครับ ขอบคุณครับขอจับร่วมมือหน่อยนะครับขอบคุณแล้วก็ขออภัย